ทำดอกแรกแบบนี้นะคะทำเก็บไว้ก่อนคือดอกแรกเนี่ย ดอกที่สองถึงจะเอามาต่อ ถึงจะเอามาต่อ ถึงจะเป็นแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำลายนี้กันนะคะ เนี่ยค่ะ ไหมที่ใช้ก็เป็นไหมสี่พาย แต่ถ้าเพื่อนๆมีไหมตัวไหน อ่า ก็ลองฝึกก่อนก็ฝึก ใช้ไหมตัวที่มีอยู่ฝึกไปได้นะคะ แล้วก็เข็ม มันสะดวกดีอะค่ะ ก็ใช้เข็มอันนี้แหละ อันเดิมนี่แหละเบอร์สาม นะคะ จะขึ้นโซ่ หกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอได้หกครั้งแล้ว เราก็มาเชื่อมต่อกับหลักแรก ทำเป็นวงกลมค่ะ ขึ้นโซ่สองครั้งค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มลงไปในห่วงนี้ แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ปลดสองห่วง แล้วปลดอีกสองห่วง ทำแบบนี้สิบห้าครั้งนะคะ จะรวมกับโซ่นี้เป็นสิบหกหลักค่ะ สิบห้า พอได้สิบห้าแล้ว <coughs> สิบหกกับหลักนี้นะคะ หลักที่เราขึ้นโซ่ไว้เนี่ย รวมเป็นสิบ สิบหกนะ แล้วก็ แบบนี้ จิ้มเข็มลงไปแบบนี้นะคะ กับโซ่แรกนะ แล้วก็เอาสีต่อไปที่เราต้องการ สีที่เราต้องการใส่ลงไป ควักไหมขึ้นมาค่ะ <coughs> ควักสีที่ นี่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ทำโซ่สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม จิ้มลงไปในช่อง นี่ เราเชื่อมหลักนี้ เราก็จิ้มลงไปในหลักนี้แหละค่ะ เนี่ย ควักไหมขึ้นมา ปลดสองครั้ง แล้วอย่าเพิ่งปลดหมดนะคะ เก็บไว้แบบนี้ก่อน พันหัวเข็ม แล้วก็จิ้มลงไปใน หลักเดิม ปลดสองห่วง แล้วจะเหลือแบบนี้ เหลือสามห่วงแบบนี้ แต่นี้ก็รวบเลยค่ะ รวบ แล้วก็ทำโซ่สามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม จิ้มลงไปในช่องถัดไปค่ะ นี่นะคะ ควักไหมขึ้นมา ปลดสอง พันหัวเข็มจิ้มลงไปในช่องเดิมค่ะ ปลดออกสองห่วง พันหัวเข็มจิ้มลงไป แต่ละช่องจะมีอยู่สามหลักนะคะ แบบนี้แล้วเราก็ปลดรวบ เนี่ยค่ะ เราก็ทำโซ่สามครั้ง แล้วก็ลงช่องถัดไป พันหัวเข็มแล้วก็ลงช่องถัดไปแบบนี้นะคะ จะทำแบบนี้ ทุกหลักนะคะ จะได้ทั้งหมดสิบหกกลีบ ค่ะ เราจะทำทั้งหมดสิบหกกลีบแล้วเรามาเจอกันค่ะ บาย กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ ครบสิบหกแล้ว โซ่สามแล้วก็มา เชื่อม กับหลักแรกนี้เลย ปิด ทำดอกแรกแบบนี้นะคะทำเก็บไว้ก่อนคือดอกแรกเนี่ย เก็บไว้ก่อนนะ แล้วเรามาทำ ขึ้นดอกที่สองถึงจะเอามาต่อ ถึงจะเอามาต่อ ถึงจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะต่อดอกนะ พอเรามาถึงขั้นตอนนี้แล้ว เราก็ มาที่ห่วงนี้ก่อนค่ะ แล้ว พันหัวเข็ม จิ้มลงไปแบบนี้ สี่ครั้งนะคะ สอง สาม สี่ พอได้สี่ครั้งแล้วทำโซ่สามครั้งค่ะ ทำโซ่สามครั้งนะคะ แล้วเราเอาดอกที่เราทำเสร็จแล้วขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ หันด้านหลังชนกันนะ นี่หันด้านหลังชนกันแล้วเราก็ จิ้มลงใน ตรงที่เป็นมุมเนี่ยค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ล็อกไว้ทำโซ่สามค่ะ พันหัวเข็ม แล้วก็มาทำ F ลงในช่องเดิมนี้สี่ครั้งเหมือนเดิมค่ะ พอได้สี่ครั้งแล้ว ก็จิ้มลงในช่องถัดไป ควักไหมขึ้นมาปิดไว้แบบนี้ แล้วก็ทำโซ่สามครั้งค่ะ แล้วก็เอาฝั่งนี้ขึ้นมา เนี่ยค่ะ เชื่อมกันเลย แล้วก็ทำโซ่สาม ข้ามมาช่องนี้ โซ่สาม ข้ามไปฝั่งโน้น เชื่อมกันค่ะ โซ่สาม มาฝั่งนี้ ตอนนี้เราก็ทำ F ลงในช่องถัดไปนี้สี่ครั้งเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ทำโซ่สามค่ะ แล้วก็ไปเอา ตรงนี้มาเชื่อมกันตรงมุมนี้ ก็ทำโซ่สาม พันหัวเข็ม แล้วก็มา F ตรงนี้สี่ครั้ง นี่ แล้วก็ จิ้มลงในช่องถัดไป จะได้การต่อแบบนี้ค่ะ จะเป็นการต่อแบบนี้ ต่อไปเราก็ทำ เป็นแบบนี้ วนรอบ วนรอบ ดอกนี้ โซ่หกครั้งค่ะ พันหัวเข็มช่องถัดไปทำ F ค่ะ F สี่ครั้ง เนี่ยทำโซ่หกค่ะ ตอนนี้ก็ทำโซ่ หกครั้ง โซ่หนึ่งปิดกั้น แค่นี้เองค่ะ ตัดไหม เพียงเท่านี้ เนี่ยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะ แล้วมาดูกันค่ะว่าคลิปต่อไปเราจะมาทำลายแบบไหนกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ